หากไล่เรียงกันตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาแน่นอนว่าแชมป์บุนเดสลีกาแทบจะตกเป็นสิทธิ์ขาดของยอดทีมแห่งเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกอยู่ตลอดแต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็มีบางฤดูกาลที่คู่แข่งของพี่เสือนั้นดีพอที่จะแซงขึ้นมาคว้าชัยได้อยู่บ้างดังเช่นในซีซั่นนี้ที่ 80% ถาดแชมป์บุนเดสลีกาน่าจะตกเป็นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของซาบี อลอนโซไปแล้วถ้าหากพวกเขาไม่พลาดกันเองเอาเป็นว่าตั้งแต่เข้าสู่ยุค 2000 มาจวบจนถึงปัจจุบันมีเพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้นนะครับที่บาเยิร์นต้องพบกับความพ่ายแพ้ในการชิงแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศและณวันนี้พวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กซ์จึงอยากจะพาทุกท่านไปย้อนดูกันว่าโคตรทีมเหล่านั้นที่เคยเอาชนะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้จะสุดยอดขนาดไหนและมีใครกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเป็นเจ้าของ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดพร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อความสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ ทีมแรกโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ฤดูกาล 2001-2002 เพียงหนึ่งซีซั่นผ่านเท่านั้นนะครับบาเยิร์นก็ประเดิมความพ่ายแพ้แรกในการครองแชมป์ลีกสูงสุดเมืองเบียร์อย่างรวดเร็วโดยผู้ที่ประเดิมก็คือเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ผ่านฝีมือการทำทีมของมาเทียสซัมเมอร์โดยขุนพลหลักคือ3แข้งใหม่ที่ทีมเพิ่งเสริมทัพเข้ามาอันประกอบไปด้วยคู่หูกองหน้าอย่างยันโคเลอร์และมาชมอโมรุโซ2กองหน้า2สไตล์ที่เพิ่งมาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์และอีกคนคือโทมัสโรซิกี้ที่เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวซีซั่นก่อนคอยบัญชาเกมอยู่ด้านหลังอีกทีด้วยผลงาน18ประตูในลีกของอโมรุโซและอีก13ประตูของโคเลอร์นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขานั้นชนะ 21 เสมอ 7 และแพ้ 6 เก็บได้ 70 แต้มเฉือนรองแชมป์อย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปเพียง 1 แต้มและทิ้งห่างบาเยิร์นอันดับ 3 ที่ 2 แต้มซึ่งนอกเหนือจากเสือเหลืองจะจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งแชมป์บุนเดสลีกาแล้วนะครับพวกเขายังเป็นรองแชมป์ยูฟ่าคัพในซีซั่นนั้นอีกด้วย ทีมที่ 2 แวร์เดอร์ เบรเมนฤดูกาล 2003-2004 ผ่านพ้นคราวแรกไปไม่ทันไรครั้งที่ 2 ก็ตามมาแบบติดๆซึ่งหนนี้ผู้ที่ก้าวขึ้นมาล้มบาเยิร์นก็คือเจ้านกนางนวลแวร์เดอร์ เบรเมนที่นำมาโดยกองหน้าร่างตันอย่างไอตันและผู้บัญชาเกมอย่างโยฮันมิกูภายใต้การคุมทีมของกุนซือโทมัสชาร์ฟด้วยเกมรุกรุกรุกที่โคตรจะดุดันเบรเมนกระหน่ำไปถึง 79 ประตูจาก 34 นัดในเวทีบุนเดสซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเยอะเอามากๆเลยนะครับและการบุกไปตบบาเยิร์นได้ถึงถิ่น 3-1 มันยิ่งตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของเจ้านกนางนวลชุดนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยผลงานชนะ 22 เสมอ 8 แพ้ 4 มี 74 แต้มทิ้งห่างบาเยิร์นรองแชมป์ที่ 6 แต้มซึ่งนอกเหนือจากการคว้าถาดแชมป์ลีกสูงสุดเมืองเบียร์เบรเมนในซีซั่นนั้นยังจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์เดเบโพคาวไปนอนกอดอีกด้วยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่เบรเมนชุดนี้ร่วงหล่นไปอย่างรวดเร็วหลังพวกเขาไม่สามารถรั้งนักเตะตัวเองให้อยู่กับทีมต่อไปได้และต้องเสียแข้งคนสำคัญมากมายไปในภายเวลาอันสั้นหลังจากคว้าแชมป์ ทีมที่ 3 สตุ๊ตการ์ทฤดูกาล 2006-2007 และลำดับถัดมาก็ได้แก่ม้าขาวสตุ๊ตการ์ทของอาร์มินเฟที่ก้าวขึ้นมาโค่นบัลลังก์บาเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จด้วยผลงานอันสุดร้อนแรงของ2คู่หูกองหน้าตัวเก่งของทีมอย่างมาริโอโกเมสและคาเข้าซึ่งนอกเหนือจากกองหน้าทั้ง2รายนี้แล้วนะครับม้าขาวชุดนั้นยังมีเฟร์นันโดไมราโทมัสฮิสเซนแพเกอร์รวมไปถึงแข้งที่จะกลายมาเป็นอนาคตของทีมชาติเยอรมันอย่างซามีเคดิราอยู่ในชุดนั้นอีกด้วยโดยในบุนเดสลีกาซีซั่นนั้นม้าขาวจบฤดูกาลด้วยผลงานชนะ 21 เสมอ 7 แพ้ 6 มี 70 แต้มทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างชาลเก้ 04 ไป 2 แต้มโดยที่ซีซั่นนั้นนะครับเสือใต้เป็นได้แค่อันดับ 4 เก็บได้เพียงแค่ 60 คะแนนเท่านั้น นอกเหนือจากแชมป์บุนเดสลีกาสำหรับบอลถ้วยนะครับสตุ๊ตการ์ทยังไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกเดเบโพคาวถึงแม้จะเป็นแค่รองแชมป์หลังพ่ายแพ้ให้กับ FC เนิร์นแบกในช่วงต่อเวลาพิเศษ 2-3 ทีมที่ 4 โวล์ฟบวกฤดูกาล 2008-2009 ดูเหมือนว่าในช่วงปี 2000 ถึง 2010 บาเยิร์นจะพลาดท่าเสียแชมป์บุนเดสลีกาให้กับผู้ท้าชิงอยู่หลายหนอยู่เหมือนกันนะครับ และคราวนี้ก็เป็นทีของหมาป่าแห่งเมืองเบียร์อย่างโวล์ฟบวกที่สามารถคว้าถาดแชมป์บุนเดสครั้งแรก ไม่สิครับ ต้องเป็นแชมป์เมเจอร์ครั้งแรกของสโมสรในรอบ 75 ปีได้สำเร็จ ซึ่งชายผู้ที่กุมบังเหียนพาหมาป่าแห่งเมืองเบียร์ก้าวขึ้นมาถึงจุดสูงสุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่เป็นเฟลิกซ์มากัดชายผู้ถูกขนานนามว่าเป็นจอมขมังเวทหรือพ่อมดแห่งวงการฟุตบอลเยอรมันนั่นเองโดยขุนพลคนสำคัญของโวล์ฟบวกในชุดนั้นทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะคือ2กองหน้าอย่างเอดิเซโกและกราฟิเต้ที่ซัดกันไปถึง 54 ประตูในลีกซีซั่นนั้น นอกจากนั้นนะครับยังมีอังเดรบาซายี่กับสเวสดานบิซิโมวิชเป็นตัวชูโรงของทีมอีกด้วยสำหรับผลงานในซีซั่นนั้นนะครับโวล์ฟบวกมาแรงในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลด้วยการแพ้เพียงแค่ 2 นัดและเสมออีก 1 นัดนอกนั้นชนะรวดก่อนจบฤดูกาลไปด้วยสถิติชนะ 21 เสมอ 6 แพ้ 7 มี 69 คะแนนเฉือนไบเยิร์นมิวนิกอันดับ 2 ไปเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น ทีมที่ 5 และที่ 6 โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ฤดูกาล 2010 2011 และฤดูกาล 2011-2012 และทีมล่าสุดที่โค่นบัลลังก์ของบาเยิร์นมิวนิกลงได้สำเร็จก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่เป็นโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ของกุนซือเฮฟวี่เมทัลอย่างเจอร์เก้น คล็อปป์นั่นเองที่ไม่ใช่ทำได้เพียงแค่1นะครับแต่เป็นถึง 2 ครั้งเลยทีเดียวพวกเขาคือทีมแรกและทีมเดียวที่สามารถล้มบาเยิร์นคว้าแชมป์ไปครองได้ถึง 2 สมัยติดต่อกันหลังยุค 2000 โดยในซีซั่นแรกพวกเขาจบซีซั่นด้วยผลงานชนะ 23 เสมอ 6 แพ้ 5 มี 75 คะแนนทิ้งห่างเลเวอร์คูเซ่นรองแชมป์ปีนั้นที่ 7 แต้มและบาเยิร์นอันดับ 3 ที่ 10 แต้มโดยมีขุนพลตัวหลักก็คือลูคัส บาริออส ชินจิคากาวะ มาริโอเกอร์เซ่ นูริซาฮิน สเวนเบนเดอร์ เซบาสเตียนเคล ยาคุบบราซิคอฟสกี้ ลูคัสพิเชก มาเซลซาเมลเซอร์ เควินโกรสครอย โรมันเวเดเฟลเลอร์ เดเวนซูโบติด และมัสฮุมเมลส์ ก่อนที่จะต่อยอดไปคว้าแชมป์ปีถัดไปโดยมีแข้งชุดหลักชุดเดิมเพิ่มเติมคืออิลคายกุนโดกันที่ก้าวขึ้นมาทดแทนในส่วนของนูริซาฮินที่ย้ายไปเรอัลมาดริดและการแจ้งเกิดของกองหน้าตัวสำรองของทีมอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไปถึง 22 ตุ่งในบุนเดสลีกาฤดูกาลนั้นพาเสือเหลืองจบฤดูกาลด้วยชนะ 25 นัดเสมอ 6 แพ้ 3 เก็บได้ 81 คะแนนสูงที่สุดเท่าที่มีทีมที่ขึ้นมาท้าชิงแชมป์กับบาเยิร์นจนถึงตอนนี้พร้อมทิ้งห่างพี่เสือ 8 แต้มคว้าแชมป์ 2 สมัยติดต่อกันไปครองอย่างยิ่งใหญ่นอกจากนั้นนะครับพวกเขายังคว้าแชมป์เดเบโพคาในฤดูกาล 2011-2012 มาครองได้อีกด้วย กำลังจะเป็นทีมที่ 7 ไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น ฤดูกาล 2023-2024 หลังจากไบเยิร์น มิวนิกผูกขาดแชมป์บุนเดสลีกามากว่า 11 สมัยติดต่อกันนะครับมันก็คงจะถึงเวลาแล้วที่จะมีผู้ท้าชิงที่เฉิดฉายและพร้อมก้าวขึ้นมาเขย่าบัลลังก์นี้ดังเช่นห้างขายยาของซาบี อลอนโซจริงอยู่ที่บาเยิร์นเองก็แผ่วลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงฤดูกาลหลังๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าซีซั่นนี้ไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทัพในขวบปีที่ 2 ของคุณชายนั้นก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกินกว่าที่ใครจะต้านทานไหวจริงๆอลอนโซสามารถลบจุดที่เคยด้อยของห้างขายยาในซีซั่นก่อนออกไปได้อย่างหมดจดพร้อมกับเสริมทัพในส่วนที่ขาดได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งนั่นทำให้จนถึงตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นยังไม่แพ้ใครเลยในลีกมาตลอด 25 นัดที่ผ่านมาและนำโด่งเป็นจ่าฝูงชนิดที่ว่าบาเยิร์นได้แต่มองตาปริบๆที่ 10 แต้มในขณะที่เกมการแข่งขันเหลือเพียงแค่ 9 เกมเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นโอกาสดีสุดๆเลยนะครับที่พวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ลีกหนแรกของสโมสรได้อย่างยิ่งใหญ่ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็คงจะมีปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละครับที่จะมาพรากพวกเขาไปจากถาดแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาล 2023-2024 หนนี้ไปได้และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax